ตัวแรกเลย ชิมาโน่ โคลาโดเคนะครับ หุ่นสายรอบ 6.2 สายสวยเลยนะครับผม แก้มือครับรอบที่แล้วมันหลุดไปมากับเพื่อนวันนี้มาคนเดียว ได้ผลครับเหยื่อดัดแปลงนิดหน่อยนะครับ เอาใบพัดเก่าออกเพิ่มตะกั่ว ครับ สุดยอดขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ ชะโด 5-6 โลได้ครับตัวนี้ประมาณ5 โลน่าจะได้ ดูนะฮะ คิงฟ็อกนะผมตัวนี้ เป็นคิงฟ็อกจิ๋ว3 เซนนะครับ สวยเลยครับสุดยอดขออนุญาตถ่ายรูปนะฮะ คิงฟ็อกสีเขียวนะครับผม ไซส์สวยเลยครับ นะครับคิงฟ็อก Giant Vibration นะครับผม ดูไซส์ปลาครับ สุดยอดเลย ไซส์สวยเลยนะครับเมื่อกี้ โดน ดึงตกน้ำไปรอบนึง ปลาไซส์นี้ครับได้มันเลยทีเดียว3 เซนนะครับ จากค่ายรัวเมเกอร์ กาชโด แม่คอกนะครับผม ชโดแม่คอก คิงฟ็อก จิ๋ว3 เซน buzzbait คิงฟ็อกนะครับ ตัวใหม่จากค่ายรัวเมเกอร์นะครับผมตอนนี้อยู่ในการ test นะครับผม ใช้งาน มันเลยนะครับ มดกัดปาก โอเคครับ buzzbait คิงฟ็อก เหยื่อตัวใหม่จากค่ายรัวเมเกอร์นะครับกับชโดคอก สุดยอด มันเลย สีสวยมาก อ้วนเลยครับตัวนี้ สุดยอด ฝากไว้ด้วยนะครับผม buzzbait คิงฟ็อกนะครับจากค่ายรัวเมเกอร์ เหยื่อตัวใหม่ เจอกันเร็วๆนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สุดยอดครับผม ผมเพิ่งได้มาตัวหนึ่ง ลองตีย้ำอีกทีนะครับเห็นมันจิบ สุดยอดครับ2 ตัวติด buzzbait คิงฟ็อกจากค่ายรัวเมเกอร์นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ เร็วๆนี้เจอกันแน่นอน ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะครับ เล็กกว่านิดหน่อยนะครับ ผลงาน2 ตัวติดๆเลย ไซส์ต่างกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้ครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมีย ดูจากขนาดนะฮะ 5-6 โลได้ครับตัวนี้ สุดยอดครับ แก้มือสำเร็จครับ ตอนแรกผมใช้บูฟ็อกนะครับผม ขาดไป ผมไม่มี บูฟ็อกตัว4 เซนแล้วนะครับ ก็เลยใช้เป็นไอ้ป่องนะครับ ตัวเล็ก สำเร็จครับ ตกชะโดด้วยเหยื่อยาง ไซส์ใหญ่เลยครับ สุดยอดฮะ ใหญ่มาก สีสวยมากครับผมตัวนี้ ก็เหยื่อที่ใช้นะครับเนี่ย ผมเอากบยางบูฟ็อกเล็กมีเสียง 3.5 เซนนะครับ ติดใบพัด ล้วงเข้าไปในป่าโดนเลย ใหญ่เลยครับ น่าจะมี 5-6 โลได้ครับตัวนี้ สวยมากครับ ตัวที่ผมเฝ้าจิบไม่ใช่ตัวนี้นะครับ อยู่ไกล ยาวกว่านี้เยอะเลยนะฮะ ไล่กัดไม่โดนผมก็เลย หันมุมกล้องไปฝั่งนู้นตัวนี้มาจิบใกล้ๆครับผม ขึ้นแต่ปลายจมูก ไล่ตามเหยื่อตีคู่มาเลยครับ มองเห็นเลย มันอยู่ใกล้ๆผม ตีคู่เหยื่อแล้วก็มาดูดเอาดื้อๆเลยครับ กัดดื้อ นี่ครับ เข้าปากบน ทะลุเลยครับ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็น แตะน้ำแตกนะครับผม ก็เทคนิคก็คือผมรอจังหวะปลาจิบนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้น่าจะ 4-5 โลครับ เดาๆนะครับ อ้วนนะครับผม ดีไม่ดีมี 5 โลครึ่งครับ แต่คิดว่าน่าจะเนี่ยนะครับ 4-5 ไม่เกินนี้ ลายสวยมากครับผม แตะน้ำแตกนะครับทำงาน เซตเอไทยแลนด์ สุดยอดครับ กับหมายในตำนานครับผม โดนจนได้ ใหญ่มาก เดี๋ยวผมจะปล่อยนะครับตัวนี้ ไม่ได้ยื่นเลยนะครับ นั่งอยู่เลย โอเค เดี๋ยวปล่อยกันครอบอยู่แถวนี้นะครับ สุดยอด หนักครับ โอเค